บ้านน้องอยู่ฝั่งขนูน
ไปแล้วนะคะนัดกันกับน้าเทพค่ะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวตะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
กำลังจะไปหัดเล่นเรือกัน
ฮึมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เราต้องเรียน
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนูนไกลพูนพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจละทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ อืม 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 ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองพี่ว่างห่างไกลรักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนูนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน อืม อืม อืม
ลงต่ำหน่อยลงต่ำหน่อยเออ
อืม
อ่าเอาเอาพลาสติกไปผูกเสา กิจกรรมวันนี้ ยกตลอดเวลามันจะไปไหนได้แล้วนะ
ก็ก็หัดไงเขาก็ไม่ไปไหนเขาก็วนอยู่แถวนี้แหละ หัดก่อนดิให้คล่องก่อน ยกเพื่อให้มันเบาลงไง ยกขึ้นไอ้ใบมันก็ไม่ไม่
ก็ยกตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลย
นั่นก็ไปอยู่นั่นก็ไปเบาๆไง
ไม่กล้าเร่งยังไม่กล้าเร่งหัดไป
ว่าตีโค้ง
ตีแรงก็ไม่ได้เด้อคว่ำเด้อ
หนูหนูว่าหนูอยู่วันเดียวหนูก็คงขับเป็นเหมือนกันนะ แต่อยู่ว่า
เอายามาทาก่อนนะเออใส่เยอะด้วย
เออ